พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลปัสกา บทอ่านที่ 1 นั้น ฉายให้เราเห็นภาพพระศาสนาจักรที่กำลังหาจุดยืน ที่ถูกต้องเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วจะไม่เอาธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่เคยมีในสังคม มาปฏิบัติ เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นจริงๆนั้นก็คือความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นเวลาที่อัครสาวกได้คริสตชนมาใหม่เนี่ย เขาก็จะต้องมาดูว่ากฎหยุมหยิมต่างๆของชาวยิว เช่นการเข้าพิธีสุนัตเอ่ย มีเรื่องต่างๆที่ ชาวบ้านชาวเมืองถือกันไว้เป็นเรื่องใหญ่นั้นน่ะ สาวก ก็มีการประชุมหลายๆครั้งเหมือนกับสมัยของเราคือสักายนาวติกันหรือว่าซีโนดเนี่ยนะครับ และจะพยายามหา ว่าข้อความเชื่อของเราอยู่ที่ไหน เรารักษาความเชื่อในพระเจ้าเป็นหลักนะครับ ในพระวรสารพระเยซูเจ้าตรัสว่าพระองค์เป็นเถาองุ่น และพระบิดาเป็นเจ้าสวน พระองค์เป็นเจ้าของสวนองุ่น เป็นเจ้าของต้นองุ่น และพระเยซูเจ้านั้นเป็นต้นองุ่น เราทั้งหลายเป็นกิ่งก้าน เราคริสตชนทุกคนจึงเป็น ส่วนหนึ่งของต้นองุ่น เราจะมีความสุขที่รู้ว่า พระเป็นเจ้านั้นจะไม่ทอดทิ้งเรา จะทรง เหมือนกับต้นองุ่น พระองค์ก็จะจัดหาสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เราได้ออกดอกออกผล แต่เราต้องติดกับลำต้นนะครับ เวลาที่อยู่ประเทศอียิปต์เนี่ย พระสังฆราชที่เป็นเพื่อนก็บอกว่าหนักใจมาก เพราะทุกปีคริสตชนของเรา ถูกบีบให้ออกจากคริสตชนก็เพราะว่า เมื่อในอยู่ในสังคมที่ เราเป็นชนส่วนน้อย การค้าขายก็ลำบาก จะไปซื้อของเขาเขาก็ไม่ขาย จะขายจะเป็นเจ้าของร้านขายของเขาก็ไม่ซื้อ ก็เลยทำให้เห็นว่า อยู่ไปอยู่ไปก็ ไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้ ก็เลย มี คริสตชนของเราต้องทิ้งศาสนาไป ก่อนนี้ประมาณปีละ 10,000 คน เราคงไม่ประณามเขาเหล่านั้น เพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในสภาพของเขา แต่ในประเทศไทยเรามีเสรีภาพในการนับถือพระเจ้า เราจะต้องถามตนเองว่า เราเองมีความสัมพันธ์อันดีกับพระบิดาเจ้าหรือไม่ ความรอดของเราอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่ว่าเราเชื่อในพระองค์และปักหลักความเชื่อของเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ส่วนเรื่องอื่นนั่นถือว่าเป็นเรื่องเล็กก็เพราะว่า ชีวิตของเรานั้นมีชีวิตเดียว แต่ถ้าเราต้องรอดเนี่ย เราก็ต้องอยู่กับพระเป็นเจ้าเราถึงจะรอดได้นะครับพี่น้อง บรรดามรณสักขีก็ได้แสดงตัวอย่างให้เราเห็นว่า ท่านได้เลือกเอาชีวิตนิรันดร มากกว่าชีวิตในโลกนี้ เราก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราได้มองเห็นความรอดของเราเป็นหลักนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ